สวัสดีค่ะนักลงทุนทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Talk with Research โดยมีดิฉันพันธภาพ่อพึงขามรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ซึ่งรายการนี้นะคะ ทางเราก็จะเชิญนักวิเคราะห์และกูรูท่านต่างๆ มาวิเคราะห์เจาะลึกโดยรายละเอียดในหุ้นรายตัว และนำเสนอข้อมูลไอเดียการลงทุน ให้กับนักลงทุนทุกท่านได้รับฟังกัน ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมาอัปเดตกลยุทธ์การลงทุนประจำเดือนพฤศจิกายน และวันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณอภิชาติผู้บรรเจิดกุลตำแหน่งผู้อำนวยการสายงานวิเคราะห์เชิงกลยุทธ์จากสำนักวิจัย TISCO ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้พี่นพนะคะ เตรียมหัวข้ออะไรจะมาพูดบ้างคะ
ครับ ก็มีทั้งหมด 3 หัวข้อหลักๆนะครับที่จะมาอัปเดตกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องแรกคือเรื่องของการชุมนุมทางการเมือง
ค่ะ
เรื่องที่ 2 คือการเมืองเหมือนกันแต่ว่าเป็นต่างประเทศก็คือการเลือกตั้งของอเมริกานะครับ แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยก็คือสถานการณ์โควิดครับผม
ค่ะ
ซึ่งทั้ง 3 ปัจจัยเนี่ยก็เชื่อว่าจะมีผลกับตลาดหุ้นไทยในเดือนนี้ค่อนข้างมากนะครับ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็ขออนุญาตเริ่มเลยแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ก็เรามองตลาดหุ้นไทยเดือนพฤศจิกายนเนี่ยก็ยังมีแนวโน้มที่จะถูกกดดันจาก 3 ปัจจัยนี้นะครับ แต่อย่างไรก็ดีเนี่ยเรามองว่าน่าจะเป็นจุดต่ำแล้วก็โซนเซ็ตแถวประมาณสัก 1,150 ถึง 1,200 จุดเนี่ยน่าจะเป็นจังหวะในการซื้อรอบสุดท้ายของปีนี้แล้วนะครับ แล้วก็เรามองว่าตลาดน่าจะเริ่มมีการฟื้นตัวได้ แล้วก็อยากจะให้นักลงทุนเนี่ยถือลงทุนแบบข้ามปีด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่ปัจจัยแรกก่อนนะครับ ก็คือเรื่องของสถานการณ์การชุมนุมที่คาดว่าจะคงยืดเยื้อ แต่ว่าเรามองว่าไม่น่าจะรุนแรงนะครับประเด็นที่เรามองว่าการชุมนุมเนี่ยน่าจะยืดเยื้อเนี่ยก็เพราะว่าเรื่องของข้อเรียกร้องของกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ย
ค่ะ
ตอบสนองได้ยากนะครับ ประเด็นที่ 2 ก็คือเรื่องของตัวแนวทางในการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยเรายังไม่เห็นว่ามีการตกผลึกว่าจะแก้ไขแบบไหนดีนะครับ ประเด็นก็คือเรื่องของถ้าเราไปดูเนี่ยตอนนี้เนี่ยมีทั้งหมด 6 ร่าง ก็คือ 1 ร่างเนี่ยเป็นของทาง รัฐบาลนะครับ แล้วก็อีก2ขออภัยครับอีก 5 ร่างเนี่ยจะเป็นของตัวฝ่ายค้านนะครับ แล้วก็มีของภาคประชาชนอีก 1 ร่างของ iLaw เพราะฉะนั้นเนี่ยร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยมีทั้งหมดถึง 7 ร่างเลยนะครับ ถ้าเราไปดูในรายละเอียดของแต่ละร่างเนี่ย มีจุดร่วมกันที่ผมเห็นนะครับ ก็คือเรื่องของการเสนอให้มีการตั้งสสรขึ้นมานะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าถ้าเรามีการแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยการใช้สสรเนี่ยก็น่าจะใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับ ผมคิดว่าในช่วงนี้เนี่ยก็คงจะต้องมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญก็คือมันมีทั้งหมด 3 วาระในสภานะครับ ซึ่งอันนี้ก็คือเป็นเงื่อนไขในการพิจารณาในแต่ละวาระนะครับ แต่ประเด็นที่สำคัญก็คือถ้าเกิดเรามีการเสนอ แล้วก็มีการเลือกที่มันมีหมด 7 ร่างนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราเลือกร่างที่แบบมีการเสนอการตั้งสสรขึ้นมาเนี่ยก็จะทำให้ใช้เวลาค่อนข้างนาน ประเด็นก็ตรงนี้เนี่ยน่าจะทำให้ตัวการร่างรัฐธรรมนูญเนี่ย น่าจะกินเวลาเพราะอะไรครับเพราะว่าเราเนี่ย ต้องมีการทำประชามติในวาระที่3นะครับหลังจากที่ทางสภาเนี่ยมีการโหวตวาระที่3แล้วเนี่ยเพราะว่าการใช้สสรเข้ามาแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงวิธีการแก้ไขนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยจะต้องมีการทำประชามติแต่ประเด็นที่สำคัญก็คือเรายังไม่มีกฎหมายประชามติเลยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยกฤษฎีกาเนี่ยอยู่ระหว่างการนำเสนอเข้าสู่คณะรัฐมนตรีถ้าคณะรัฐมนตรีเนี่ยเอาเข้าสู่สภาเนี่ยทางสภาผู้แทนราษฎรก็จะใช้เวลาอยู่ประมาณสัก60วันนะครับวุฒิสภาอีก30วันนะครับแล้วก็รอโปรดเกล้าอีกนะครับเพราะฉะนั้นต่อให้มีกฎหมายประชามติแล้วเนี่ยก็ต้องใช้เวลาอีกอย่างน้อย2เดือนในการทำประชามตินะครับว่าจะร่างสสรให้มีสสรมาเป็นผู้ร่างนะครับ
ค่ะ อืม
อันนี้เนี่ยก็จะใช้เวลาอันนี้ก็เลยทำให้ผมคิดว่าถ้าเกิดเลือกวิธีนี้เนี่ยน่าจะทำให้ใช้เวลานานอันนี้ลองมาดูไทม์ไลน์ในการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับแบบมองโลกในแง่ดีนะครับ
พี่นงคะการทำประชามติเนี่ยเห็นได้ยินว่าต้องทำถึง2ครั้งใช่ไหมคะ
ใช่ครับครั้งแรกก็คือเราจะทำประชามติว่าจะมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยตั้งสสรขึ้นมานะครับ
อืม อืม
แต่อันนี้ก็คืออยู่เงื่อนไขว่าเรามีกฎหมายประชามติแล้วนะครับสมมุติว่าถ้ามีการทำประชามติแล้วแล้วก็มีการลงว่าโหวตผ่านนะครับว่าประชาชนส่วนใหญ่เห็นด้วยกับวิธีการแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยการตั้งสสรเนี่ยก็ใช้เวลานะครับอย่างสมมติเราเริ่มกันที่พฤศจิกา
ค่ะ
2020 เนี่ยก็คือเป็นการเปิดประชุมสภามีการรับร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญว่าจะแก้ไขแบบตั้งสสรขึ้นมา
ค่ะ
มีการทำประชามติรวดเร็วเลยแต่จริงๆก็ยังไม่มีนะ
อืม
อันนี้ก็อาจจะใช้เวลาแต่ว่าโอเค เราก็ใช้เวลาไปเรื่อยๆนะครับอันนี้จะมีกำหนดข้อกำหนดการตั้งสสรก็คาดว่าจะใช้เวลาสัก2เดือนนะครับแล้วก็ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับมันคือจริงๆแล้วเนี่ยไทม์ไลน์ในการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยผมอยากจะแบ่งออกเป็น3ขั้นตอนขั้นตอนแรกเนี่ยก็คือเรื่องของการที่สภาโหวตผ่าน3วาระก่อนนะครับแล้วก็มีการทำประชามติรอบแรกอันนี้ทำประชามติก็คืออันนี้ก็ถามว่าจะมีการตั้งสสรเห็นด้วยไหมในการแก้ไขรัฐธรรมนูญเสร็จแล้วเราก็คือมีการตั้งสสรเกิดขึ้นจริงหลังจากที่ประชาชนเห็นด้วยแล้วนะครับขั้นตอนที่2ก็สสรก็มีหน้าที่ร่างรัฐธรรมนูญละนะครับก็มีการเปิดรับฟังความคิดเห็นแล้วก็ทำประชามติรอบ2หลังจากที่มีการสสรเนี่ยมีการร่างรัฐธรรมนูญเสร็จแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ก็จะได้รัฐธรรมนูญฉบับที่มีการแก้ไข
อืม
แล้วก็มาถามประชาชนเองว่าจะรับร่างนี้ไหมนะครับก็มีการทำประชามติ2รอบและสุดท้ายเราก็ถึงจะได้รัฐธรรมนูญนะครับโดยที่รอการทูลเกล้าแล้วก็โปรดเกล้าลงมานะครับ
ค่ะ น่าจะประมาณเดือน
ครึ่ง
มกราปี
ครับปี 2022 ใช่ใช่
อีก2ปีเลยใช่ไหมคะ ค่ะ
อันนี้คือถ้าเกิดในช่วงของการแก้ไขรัฐธรรมนูญอย่างเดียวเนี่ยจะใช้เวลาเต็มที่ประมาณสัก1ปี
ค่ะ อืม
แต่ว่าประเด็นก็คืออยู่ที่ว่าเรายังไม่มีกฎหมายประชามติ
ค่ะ
นะครับถ้าเกิดกฎหมายประชามติเนี่ยใช้เวลาออกประมาณสัก6เดือนอันนี้ก็บวกไปเป็น 1.5 ปีอะไรเงี้ย1 ปี6เดือนอะไรเงี้ยนะครับก็จะออกไปอีกครับผม
อืม ค่ะ
อันนี้ก็เลยทำให้ตัวการเมืองเนี่ยน่าจะยืดเยื้อแต่อย่างไรก็ดีเนี่ยเรามองว่าถ้าเกิด
อืม
สภาเนี่ยเปิดมาเนี่ยแล้วมีการพิจารณาเรื่องของวาระแรกเนี่ยแล้วก็มีการผ่านนะครับผมคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นบวกกับตลาดหุ้นนะครับก็น่าจะทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยตอบสนองในทางบวกเพราะว่ามันลดความตึงเครียดทางด้านการเมืองลงนะครับ
ค่ะ
ประเด็นที่2คือเรื่องของการเลือกตั้งอเมริกานะครับ
วันพรุ่งนี้แล้วใช่ไหมคะพี่นพเราต้องติดตามนะผลการเลือกตั้งของอเมริกาใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมก็ตอนนี้เนี่ยถ้าเราดูจากโพลนะครับแล้วก็ตัวตลาดพนันเนี่ยก็จะเห็นว่าทางไบเดนเนี่ยมีคะแนนนำอยู่นะครับก็ค่อนข้างทิ้งห่างเลยโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยโอกาสที่ตลาดประเมินนะครับว่าโอกาสที่ไบเดนจะชนะเนี่ยประมาณสัก
ค่ะ
60% ส่วนถ้ามีโอกาสชนะประมาณสัก 40% นะครับก็จะเห็นว่าทั้งโพลทั้งตลาดพนันเนี่ยก็จะเห็นเหมือนกันนะครับก็ถือว่าตลาดเนี่ยก็มองว่าไบเดนจะมีโอกาสชนะ แต่ว่าทางเราเนี่ยมีการประเมินของผลการเลือกตั้งในวันพรุ่งนี้เนี่ยว่าจะออกมายังไงแล้วก็มีการคาดการณ์ผลกระทบนะครับก็แบ่งออกเป็น4 scenario นะครับก็แบ่งเป็นไบเดนชนะ2 scenario แล้วก็ทรัมป์ชนะ2 scenario นะครับ ใน4 scenario นี้มันแค่แตกต่างกันตรงที่ว่าใครจะชนะเป็นประธานาธิบดีนะครับและใครจะครองเสียงข้างมากในสภาไหนสภาผู้แทนราษฎรกับสภาวุฒิสภาเพราะว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่แค่การเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอย่างเดียวแต่มีการเลือกตั้งสสด้วย
ค่ะ
จำนวน 435 ที่นั่งนะครับแล้วก็มีการเลือกตั้งวุฒิสภาด้วยประมาณ 35 ที่นั่งจากทั้งหมด 100 ที่นั่งนะครับอันนี้ก็เลยก็ทำให้แต่ละกรณีเนี่ยจะแตกต่างกันนะครับแต่ว่ากรณีที่เรามองว่ามีความเป็นไปได้ก็คือไบเดนชนะเราให้โอกาส 70% นะครับแต่ว่าชนะแบบไหนแบบว่าเดโมแครตเนี่ยครองเสียงทั้งสภาผู้แทนราษฎรด้วยแล้วก็วุฒิสภาด้วยหรือว่ายังคงครองเสียงในสภาผู้แทนราษฎรแต่ว่าวุฒิสภาเนี่ยจะเป็นของริพับลิกันเท่านั้นเองนะครับซึ่งกรณีที่เรามองว่าจะเป็นบวกกับตลาดหุ้น emerging market เนี่ยก็จะเป็นกรณีที่เราให้โอกาสมากที่สุดก็คือ ไบเดนชนะเป็นประธานาธิบดีนะครับแล้วก็พรรคเดโมแครตเนี่ยครองเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรซึ่งปัจจุบันเขาก็ครองอยู่แล้วนะครับแล้วก็ครองเสียงข้างมากในวุฒิสภาด้วยตรงนี้เนี่ยน่าจะทำให้การผลักดันนโยบายต่างๆของพรรค เดโมแครตของไบเดนเนี่ยน่าจะ เป็นไปได้อย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็มีนโยบายหลายอย่างอย่างเช่นการขึ้นภาษี แต่ก็จะตามมาด้วยการใช้จ่ายการลงทุนภาครัฐด้วยนะครับเป็นจำนวนมากอันนี้เนี่ยก็น่าจะทำให้ตัวตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยถูกกดดันจากเรื่องของการขึ้นภาษีตามนโยบายของไบเดนอันนี้เนี่ยอาจจะเป็นลบกับตลาดหุ้นสหรัฐนะครับแต่ว่าจะเป็นบวกกับ emerging market เพราะว่าน่าจะผมคิดว่าน่าจะมีเงินเนี่ย rotate ออกจากตลาดหุ้นสหรัฐซึ่งปีนี้ดีมาก แล้วก็เข้ามาสู่ในตลาด emerging market ที่อย่างตลาดหุ้นไทยเนี่ยถือว่า underperform มากในปีนี้นะครับแล้วก็รวมถึงนโยบายต่างๆที่เกี่ยวกับการใช้จ่ายเงินของภาครัฐเนี่ยไบเดนก็มีการใช้จ่ายการลงทุนภาครัฐค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็มีการ ช่วยเหลือแบบเยียวยาผลกระทบจากผู้ได้รับผลกระทบจากโควิดนะครับคือพยายามที่จะลดความเหลื่อมล้ำด้วย อันนี้เนี่ยคือจะเก็บภาษีคนรวยนะครับแล้วก็มาช่วยคนจนนะครับลดความเหลื่อมล้ำไอ้ตรงนี้เนี่ยมันทำให้มีการใช้จ่ายเงินจำนวนมากเนี่ยก็น่าจะทำเป็นผลลบกับเรื่องของค่าเงินดอลลาร์
ค่ะ อืม
เพราะว่าจะต้องมีการ ขาดดุลงบประมาณเยอะนะครับจะเป็นผลลบกับค่าเงินดอลลาร์ในขณะเดียวกันเนี่ยก็มีการกู้ยืมเงินเพิ่มขึ้นด้วย bond yield ก็น่าจะปรับตัวสูงขึ้นด้วยนะครับเมื่อเทียบกับกรณีของทรัมป์นะทรัมป์เนี่ยก็อยากให้ดอกเบี้ยมันแบบว่าอยู่ในระดับต่ำนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวถามพี่นพนิดนึงนะคะแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่าทางไบเดนมาเนี่ยกลุ่มเทคโนโลยีจะยังไปได้ต่อไหมคะพี่นพ
คือถ้าผมมองในระยะยาวเนี่ยกลุ่มเทคโนโลยีเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่เติบโตได้ตาม megatrend อยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
เพียงแต่ว่านโยบายที่ของไบเดนอาจจะมีเรื่องของการควบคุมการผูกขาดนะครับก็อาจจะทำให้ตัวบริษัทเทคโนโลยีขนาดใหญ่เนี่ยได้รับผลกระทบจากการดำเนินนโยบายนี้ แต่ว่าเราก็ต้องติดตามนะครับว่า ไบเดนเนี่ยเขาจะเริ่มมาใช้นโยบายเรื่องการคุมตลาดกับพวกบริษัทเทคโนโลยีขนาดใหญ่เนี่ยเมื่อไหร่นะครับ
ค่ะ อืม
เราก็ไม่รู้เนี่ยเขามีเทอม4 ปีสมมตินะ
ค่ะ
ก็อาจจะใช้ปีที่ 3 ก็ได้ หรือว่าทันทีเลยที่เขาแบบเกิดขึ้นเลยก็ได้
อ๋อ เข้ามา
เราก็ไม่รู้นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าก็ต้องเป็นปัจจัยเสี่ยง
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิด เขาเริ่มมีข่าวตรงนี้ออกมาเนี่ยว่าจะเริ่มมาคุมกับบริษัทเทคโนโลยีขนาดใหญ่เนี่ยก็อาจจะทำให้ราคาหุ้นผันผวนแต่ผมคิดว่ามันก็เป็นจังหวะที่จะซื้อนะครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งใครที่อาจมองหุ้นเทคโนโลยีอาจจะรอดูว่าผลการเลือกตั้งไบเดนมาจริงไหมนะครับ ถ้าไบเดนมาจริงก็เดี๋ยวรอดูว่าจังหวะซื้อเนี่ยน่าจะเป็นช่วงที่ไบเดนเขาเริ่มแบบว่าจะมาจัดการกับเรื่องของบริษัทเทคโนโลยีขนาดใหญ่มากกว่านะครับ
อืม ค่ะ
ก็มาดูเรื่องของผลการเลือกตั้งของอเมริกาในอดีตนะครับซึ่งเราแบ่งการศึกษาออกเป็น
ค่ะ
2 แบบ
อืม
แบบในสภาวะปกติกับสภาวะที่ภาวะเศรษฐกิจหดตัวนะครับทำไมผมถึงแบ่งแบบนี้เพราะว่าปีนี้เป็นปีที่มีการเลือกตั้ง แต่ว่าเป็นปีที่ภาวะเศรษฐกิจหดตัวนะครับ ก็เลยแบ่งคือหลังการเลือกตั้งเนี่ย ถ้าเป็นภาวะเศรษฐกิจปกติเนี่ยตลาดหุ้นก็น่าจะตอบสนองในทางบวกในอดีตเห็นไหมครับว่าพอหลังการเลือกตั้งปุ๊บเนี่ยตลาดหุ้นก็จะเริ่มปรับตัวขึ้น
ค่ะ
เพราะว่ามันมีความชัดเจนของเรื่องของผลการเลือกตั้งแล้ว ก่อนหน้านี้คนอาจจะมาระมัดระวังการลงทุน ยังไม่กล้าลงทุนมาก เพราะว่ายังไม่รู้ว่าใครจะชนะ แต่พอมีความชัดเจนปุ๊บตลาดก็ตอบสนองในทางบวก เพราะว่านักลงทุนก็กลับเข้าสู่ตลาดอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
แต่ว่าปีนี้เนี่ยที่ผมต้องแยกเพราะว่าปีนี้มันเป็นปีที่ตัวเศรษฐกิจมันหดตัวจากภาวะโควิดนะครับ ซึ่งถ้าเราไปดูนะตั้งแต่ปี 1930 เป็นต้นมาเนี่ยก็จะเห็นว่ามีเศรษฐกิจหดตัวเนี่ยอยู่ 3 ครั้งนะครับในช่วงที่มีการเลือกตั้งนะครับ ก็จะสังเกตว่าภายหลังการเลือกตั้งเนี่ย ก็ ในแต่ละเศรษฐกิจที่มันเป็นเศรษฐกิจหดตัวเนี่ยก็จะเห็นว่าก็ขึ้นเหมือนกันนะแต่ว่าขึ้นแป๊บเดียวนะครับแล้วก็มีความผันผวน อันนี้ผมคิดว่า ในระยะสั้นเนี่ยเชื่อว่าไม่ว่าใครจะมาเนี่ยตลาดก็น่าจะตอบสนองในทางบวก แต่ว่าถ้าเป็นมีการเปลี่ยนแปลงผู้นำอย่างไบเดนมา เพราะว่าปัจจุบันนี้คือทรัมป์เป็นประธานาธิบดีอยู่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดไบเดนมาแล้วก็ต้องดูนะครับว่านโยบายไบเดนเนี่ย จะสานต่อยังไงนะครับ แล้วก็ ตัวของนโยบายต่างๆที่ได้เคยหาเสียงไว้เนี่ยจะสามารถทำได้จริงสำเร็จผลเห็นเป็นรูปธรรมได้มากน้อยแค่ไหนก็ต้องติดตามนะครับว่าตลาดหุ้นเนี่ยจะขึ้นต่อเนื่องหรือเปล่าก็ต้องดูนโยบายของไบเดนด้วยนะครับ อันนี้เรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องของสถานการณ์โควิดนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ถือว่า
ค่ะ
น่าเป็นห่วงมาก
น่ากลัวใช่ค่ะอังกฤษก็ล็อกดาวน์อีกรอบแล้วใช่ไหมคะคุณ
ใช่ล็อกดาวน์แบบ full lockdown ด้วยนะครับแล้วก็
อืม ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยผู้ติดเชื้อใหม่ต่อวันนะครึ่งล้าน
โอ้
โหแบบขึ้นเร็วมากนะครับแล้วก็ตอนนี้ที่อเมริกายุโรปโดยเฉพาะฝรั่งเศสเนี่ยทำสถิติใหม่มาก
ค่ะ
ที่ตอนนี้เนี่ยตัวของอเมริกานะครับก็มีผู้ติดเชื้อมัน 80,000 ถึง 90,000 คนต่อวัน
ค่ะ
ส่วนถ้าเป็นของฝั่งยุโรปที่น่ากลัวคือจะเป็นฝรั่งเศสเพราะว่า 50,000 คนต่อวันนะครับส่วนสเปนอิตาลีแล้วก็อังกฤษเนี่ยประมาณ 20,000 กว่าๆต่อวันก็ถือว่าเยอะมากนะครับแล้วก็ทำให้มีการใช้มาตรการล็อกดาวน์ที่เข้มข้นขึ้นนะครับ การใช้มาตรการล็อกดาวน์เนี่ยมันเป็นผลลบกับเรื่องของเศรษฐกิจอย่างแน่นอนนะครับตัวนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าตัวเลข PMI ภาคบริการของทางสหภาพยุโรปเนี่ย ตอนนี้ก็หดตัวนะครับแล้วก็หดตัวเป็นเดือนที่ 2 ติดต่อกันก็จะเห็นว่าตัวอย่างเยอรมันยูโรโซน Japan ฝรั่งเศสเนี่ย ตัว PMI ภาคบริการเนี่ยเขาอยู่ในภาวะหดตัวนะครับ
ค่ะ
ตัว UK ถึงแม้ว่าจะอยู่ในทางบวกนะครับแต่ก็ลดลงจากเดือนก่อนหน้าแล้วก็มีแนวโน้มที่จะลดลงต่อในเดือน ตุลานะครับแล้วก็เดือนพฤศจิกายนนะครับเพราะว่าเขามีการใช้มาตรการล็อกดาวน์มานะครับส่วนอเมริกาจะเห็นว่าเป็นประเทศหลักประเทศเดียวที่ยังอยู่ในเกณฑ์ขยายตัวแล้วก็เพิ่มขึ้นด้วยนะครับแต่ว่าผมก็อยากจะให้ติดตามเรื่องของนโยบายถ้าเกิดไบเดนเป็นผู้นำ
ค่ะ อืม
ประธานาธิบดีเนี่ย
ค่ะ
จะมีการเปลี่ยนแปลงนโยบายนี้หรือเปล่าคือการควบคุมเพราะว่าแต่ละคนไม่เหมือนกันอย่างทรัมป์เนี่ยเขาบอกเลยเขาไม่ล็อกดาวน์เขาก็ปล่อยแต่ว่าถ้าสถานการณ์มันรุนแรงขึ้นนะครับแล้วมีการเปลี่ยนแปลงผู้นำจากทรัมป์มาเป็นไบเดนเนี่ยไบเดนเขามีความเป็นอนุรักษ์นิยมมากกว่า
อืม
ระมัดระวังมากกว่าเพราะฉะนั้นก็ต้องดูนะครับว่าไบเดนหลังจากถ้าเกิดขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีตามที่ตลาดมองไว้เนี่ยเขาจะมีการดูแลเรื่องของสถานการณ์ตรงนี้ยังไง
ค่ะ ค่ะ อืม
คือถ้าเกิดเขาใช้มาตรการล็อกดาวน์อันนี้ก็อาจจะเป็นปัญหาเป็น downside กับเรื่องของเศรษฐกิจได้ครับ
ค่ะ
แต่ว่าประเด็นที่ผมอยากจะย้ำเตือนก็คือเรื่องของแนวโน้มตลาดหุ้นไทยเนี่ยเดือนนี้เนี่ยผมมองว่าน่าจะเป็น
ค่ะ
bottom นะครับ
อืม
เพราะว่าตลาดหุ้นไทยตอนนี้เนี่ยปรับตัวลงหลุดระดับ 1,200 จุด ก็ลงมาทั้งหมด
ค่ะ
5 เดือนติดต่อกันแล้วนะครับ และตอนนี้เนี่ย ในแง่ของการประเมินมูลค่าหุ้นไทยเนี่ยถือว่าไม่แพงถ้าเทียบกับตัว
ค่ะ
MSCI Asia ex Japan ครับผม
พี่นพคะตัวเส้นสีน้ำเงินกับเส้นสีแดงนี่ต่างกันยังไงคะ
เส้นสีน้ำเงินอ๋อ
ค่ะ
เส้นสีน้ำเงินเนี่ยก็เป็น
กราฟ ค่ะ
forward PE นะครับของตลาดหุ้นไทยครับแล้วก็เส้นสีแดงเนี่ยเป็น
ค่ะ
forward PE ของ MSCI Asia ex Japan ครับผมก็จะเห็นว่าปัจจุบันเนี่ยตอนนี้เนี่ยตลาดหุ้นไทยต่ำกว่า 15 เท่าแล้วนะครับ
อืม
อยู่ที่ 14.8 นะครับ
ค่ะ
ซึ่งถ้าเทียบกับตัว MSCI Asia ex Japan เนี่ยจะอยู่ที่ 14.5 ก็คือแทบจะ
อืมเริ่มใกล้กันเนาะ
ใกล้กันมากเลยนะครับ
ค่ะ
ถือว่าไม่ค่อยมีพรีเมียม ถ้าเราดูทางรูปขวามือนะครับ ปกติเนี่ยค่า forward PE ของตลาดหุ้นไทยเนี่ยจะเทรดอยู่ที่พรีเมียมเอเชียนะครับอยู่ประมาณ 2 เท่า นะครับโดยเนี่ยค่าเฉลี่ย 10 ปีเนี่ยจะอยู่ที่ 1.8 เท่านะครับ
ค่ะ
อันนี้เท่าไม่
อืมเท่านี้หมายถึงอะไรคะหมายถึงอย่างเช่นถ้าเกิดว่า forward PE บ้านเรา14ถ้าเกิด MSCI มากกว่า2เท่าคือ30ป่ะคะหมายถึงหรือว่า
อ๋อ ของตัว MSCI เนี่ยเขาจะน้อยกว่าของเราครับผมของเราเนี่ยจะมากกว่าเทรดที่ forward PE มากกว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
ผมยกตัวอย่างนะครับ
ค่ะ
อย่างของเราเนี่ยโดยสมมุติว่าของเราอยู่เทรดอยู่ที่ประมาณ 12 นะครับ
ค่ะ
ตัว MSCI Asia เนี่ยเขาจะเทรดอยู่ที่ประมาณ 10 คือบวก
อืม ก็คือน้อยกว่า2แต่คำว่าเท่าคือเป็นหน่วยของ PE
เป็นหน่วยของ PE ไม่ใช่เป็นแบบว่าเป็นเปอร์เซ็นต์เท่าเป็น
อ่า ค่ะ
2 เท่า 200%ไม่ใช่แบบนั้นนะครับเป็นเท่านะครับ
อ่า ค่ะค่ะ
สมมุติว่าถ้า
อืม
MSCI ตอนนี้เนี่ยเทรดอยู่ที่ประมาณ 15 เท่านะ
ค่ะ
หุ้นไทยเนี่ยโดยเฉลี่ยเนี่ยจะเทรดอยู่ที่ 17 เท่า
17 อ่าค่ะ
ครับผม อันนี้ก็อยากทำความเข้าใจนิดนึง แล้วจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยต่ำกว่าค่าเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ลบ
ค่ะ
1.5 standard deviation ก็คือแทบจะไม่มีพรีเมียมแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมองว่าตอนนี้หุ้นไทยเริ่มมีเสน่ห์เหมือนกันนะ
ค่ะ
เพราะว่าราคาหุ้นมันลงมาเยอะ
อืม
แล้วก็
ค่ะ
underperform มาก ๆ ในปีนี้นะครับ
อืม
ก็น่าจะเป็นจังหวะที่ถ้าเกิดไบเดนชนะมีเงิน rotate มาใน emerging market เขาก็ต้องมาหาหุ้นที่ valuation ไม่แพง ซึ่งผมคิดว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยเริ่มดูน่าสนใจขึ้น
ค่ะ
เพราะว่าไม่ได้เทรดแพงกับเมื่อเทียบกับตัว
อืม
MSCI แล้วนะครับ
ค่ะ
และอีกประเด็นหนึ่งก็คือปีนี้เนี่ยเราได้รับผลกระทบเยอะ
ค่ะ
เพราะว่าเรา sensitive กับเรื่องของโควิดมากกว่า เพราะเราพึ่งพาการส่งออก
อืม
พึ่งพานักท่องเที่ยว แต่ถ้าเราคาดหวังว่าถ้ามีวัคซีนในต้นปีหรือว่ากลางปีนะครับ หุ้นต่อให้ยังไม่ได้กระจายแบบวัคซีนมา แต่ขอให้รู้ว่ามีวัคซีนเนี่ยหุ้นไทยน่าจะ perform ขึ้นมาดีมากเลยนะครับ
อืมค่ะ
แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นสรุปทั้งหมดนะครับว่า ธีมการลงทุนและก็หุ้นเดือนพฤศจิกายนเนี่ยเรามองยังไงนะครับ สรุปเนี่ยเรามองว่าความเป็นไปได้นะครับมีความเป็นไปได้ที่ในช่วงเดือนนี้เนี่ยปัจจัยต่างๆที่กดดัน 3 ปัจจัยนั้นเนี่ยน่าจะเริ่มผ่อนคลายหรือว่ามีความชัดเจนเกิดขึ้น ในช่วงกลางเดือนนี้เป็นต้นไปผมขอยกตัวอย่างอย่างเช่น ผลการเลือกตั้งอเมริกานะครับเดี๋ยวเราก็จะทราบผล และตลาดก็จะเห็นว่ามีความชัดเจนเกิดขึ้น เรื่องของการเมืองถึงแม้ว่าเรามองว่าการชุมนุมยังคงยืดเยื้อนะครับแต่ว่าอย่างน้อยถ้าเกิดมีการรับร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยน่าจะช่วยผ่อนคลาย ความตึงเครียดทางการเมืองได้นะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของสถานการณ์โควิด หลังจากที่ยุโรปเนี่ยมีการใช้มาตรการล็อกดาวน์เนี่ยผมคิดว่าเราน่าจะเห็นสัญญาณ เปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นนะครับ ในเรื่องของจำนวนผู้ติดเชื้อน่าจะเริ่มเบาลงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วก็ผสานกับเรื่องของการประเมินราคาหุ้นไทยเนี่ยที่เริ่มน่าดึงดูดละเพราะว่าอย่างที่ผมเรียนไปเมื่อสไลด์ก่อนหน้านี้เนี่ยตอนนี้เราถือว่าไม่ได้แพงแล้วนะครับอยู่ต่ำ forward PE ตอนนี้ก็ต่ำกว่า 15 เท่านะครับก็ถือว่าต่ำนะครับก็ถือว่าน่าสนใจละนะครับก็น่าจะช่วยกระตุ้นแรงซื้อได้แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยก็เป็นช่วงปลายปีซึ่งปกติเนี่ยถ้าราคาหุ้นลงมาเนี่ยก็จะเริ่มมีคนเขาเริ่มมาเก็บหุ้นปันผลเพราะว่าต้นปีหน้าเนี่ยก็จะมีการจ่ายเงินปันผลแล้วนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
โซนหุ้นที่เราแนะนำให้สะสมเนี่ยก็คือคิดว่าอยู่ใน 1150 ถึง 1,200 จุดนะครับเป็นจังหวะซื้อในช่วงสุดท้ายของปีนี้เพราะว่าเรามองว่าเดือนพฤศจิกายนเนี่ย น่าจะเป็นจุดต่ำนะครับแล้วก็หุ้นเด่นในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยเราก็มีแนะนำการแนะนำ6ตัวนะครับก็จะสังเกตเนี่ยจะเป็นหุ้นที่ ขออภัยครับก็จะเห็นว่ามี story ของแต่ละตัวเนี่ยเป็น story เฉพาะตัวนะครับก็มีหุ้นที่คาดว่างบออกมาดีด้วยนะครับแล้วก็มีปัจจัยบวกหนุนในระยะสั้นนะครับอย่างเช่นตัว BEM นะครับก็เราคาดว่าจะเข้า Set 50 นะครับ MTC เนี่ยเราคาดว่างบจะออกมาดีนะครับ RBF SAPPE Synnex เนี่ยผมคิดว่าเป็นหุ้นที่ สามารถต้านภาวะความไม่แน่นอนของปัจจัยภายนอกและภายในได้นะครับเป็นหุ้นกลุ่ม food นะครับแล้วก็เกี่ยวข้องกับเรื่องเทคโนโลยีทางอ้อมแล้วก็อย่าง Synnex หรือว่าตัว SAPPE อะไรเนี่ยก็น่าจะได้รับประโยชน์จากมาตรการช็อปดีมีคืนด้วยนะครับ
ค่ะ
โพลีนเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของตัว spread ที่เขาปรับตัวสูงขึ้นนะครับเป็น spread ทางด้านปลาย LDPE นะครับที่เริ่มปรับตัวสูงขึ้นสำหรับแนวรับเนี่ยเราก็ประเมินไว้ที่ 1150 ถึง 1170 นะครับส่วนแนวต้านก็ประเมินไว้ที่ 1,200 ถึง 1,205 จุดนะครับแล้วก็แนวต้านถัดไปก็อยู่ 1220 ถึง 25 ครับผม อันนี้ก็ขออนุญาตพูดถึงเรื่องของพอร์ตการลงทุนนะครับ
ค่ะ
ก็เราเอาหุ้นทั้งหมด 6 ตัวที่เราแนะนำในเดือนนี้เนี่ยก็มาจัดพอร์ตการลงทุนเพราะเราจะวัดผลตอบแทนนะครับ ก็สำหรับตัวหุ้น BAM นะครับเราก็ให้ราคาเป้าหมาย 1 เดือนอยู่ที่ 21.9 นะครับแล้วก็ราคา cut loss อยู่ที่ 19.3 MTC เนี่ยเราให้ราคาเป้าหมาย 1 เดือนที่ 59.25 แล้วก็ตัว cut loss อยู่ที่ 51 RBF นะครับก็ให้ราคาเป้าหมาย 1 เดือนอยู่ที่ 11.1 แล้วก็ตัว cut loss เนี่ยอยู่ที่ 9.6 ตัว SAPPE นะครับก็ให้ราคาเป้าหมาย 24 นะครับแล้วก็ราคา cut loss อยู่ที่ 20.2 แล้วก็ส่วน Synnex นะครับก็ให้ราคาเป้าหมายอยู่ที่ 16.5 ราคาตัดขาดทุนอยู่ที่ 13.9 นะครับแล้วก็ตัว Poline TI Poline ก็ให้ราคาเป้าหมายอยู่ที่ 1.51 แล้วก็ตัว cut loss อยู่ที่ 1.33 ครับ มาดูผลตอบแทนสักนิดนึงนะครับ พอร์ตเดือนที่แล้วที่เราแนะนำหุ้นไป 6 ตัวเหมือนกันนะครับ ก็ติดลบไป 2.7% แต่ถ้าพูดถึงโดยรวมเนี่ยดีกว่าเซ็ตนะครับ เซ็ตติดลบไป 3.4 ก็มีตัวที่ได้ผลตอบแทนที่ดี แล้วก็ตัวที่ได้ผลตอบแทนที่แย่นะครับ โดยเฉพาะตัว BGC เนี่ย ถือว่าแจ็คพอตเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเขา ประกาศเพิ่มทุนมาราคาหุ้นลง
ค่ะ
แต่ว่าเราพอดีเรามีจุด cut loss ที่เป็นจุดตายตัวนะครับ ก็เลยทำให้เราลบไป 21% แต่ว่ามีตัวที่เราได้เหมือนกันอย่างตัว Synnex มาบวกถึง 27%
ค่ะใช่ค่ะ
นะครับ โดยรวมเราคือลบ 2.7 แต่ก็ยังดีกว่าเซ็ตนะครับ เซ็ตลบไป 3.4 เดือนที่แล้วครับผม
เดี๋ยวให้พี่นพนะคะช่วยย้อนกลับไปหน้าสรุปธีมการลงทุนประจำเดือนพฤศจิกายนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าแนวรับแนวต้านเป็นเท่าไหร่หุ้นเด่นที่แนะนำมีตัวอะไรบ้างคะพี่นพ
ครับก็ ธีมการลงทุนเดือนพฤศจิกายนนะครับหลักๆเนี่ยเราคิดว่าเดือนพฤศจิกายนเนี่ยเป็นหุ้นที่หุ้นไทยน่าจะ
ค่ะ
bottom เดือนนี้นะครับแล้วก็โซนที่ 1150 นะครับถึง 1,200 จุดเนี่ยเป็นโซนที่ซื้อสะสมในช่วงโค้งสุดท้ายแล้วก็ถือข้ามปีนะครับ หุ้นที่เราคาดว่าจะได้รับความสนใจแล้วก็เป็นหุ้นเด่นของเราเนี่ยก็คือ ตัว BAM นะครับ MTC SEPE RBF Synnex แล้วก็ T-Bipoline นะครับหลักๆก็แต่ละตัวเนี่ยคาดว่าจะมีปัจจัยบวกเฉพาะตัวเข้ามาในเดือนนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็คาดว่างบจะออกมาดีด้วยนะครับ
ค่ะ
ส่วนแนวรับนะครับก็ประเมินไว้ที่ 1150 ถึง 1170 ครับผมส่วนแนวต้านก็ประเมินไว้ที่ 1,200 ถึง 1,205 จุดแล้วก็แนวต้านถัดไปก็อยู่ที่บริเวณ 1,220 ถึง 1,225 ครับ
ค่ะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่นพนะคะหรือว่าคุณอภิชาติผู้บรรเจิดกุลนะคะที่ให้เกียรติมาบรรยายในวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ทุกท่านสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารการลงทุนจากเราได้โดยผ่านช่องทางทางอีเมลหรือ www.tiscosec.com หรือผ่านทาง Telegram TISCO e-Research และกลับมาพบกับพวกเรากันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ